ท่านขาอีกสักจอกอีกสักจอก เอออีกสักจอก
อันนี้ดีกว่าค่ะนายท่านว่าอะไรตุก
ชวนมาเล่นหัวไหล่ตูด
ลุกขึ้นลุกขึ้นค่ะ
<laughs> อ๋อ
สนุกอ่ะ
โอ้เกิดมาเพิ่งเห็นญี่ปุ่นเล่นหัวไหล่ตูดด้วย
อันนี้อะไร
หัว
อ่า
ไหล่ ตูด หัวหัว หัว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 
เริ่มเริ่มแล้ว
อ๋อหัวแดงเลย
เฮ้ย
อาจิบนิดเดียวนิดเดียวค่ะ
เอ็งก็เล่นด้วยดิ
อ๋อเล่นได้เหรอ
เล่นเล่นนมไหลหัวดิ
เฮ้ย เอาแล้ว
ตรงนี้ดีกว่าค่ะนายท่าน
อ่ะ อันนี้เรียกอะไร
หัวค่ะ
อัน
อะไรคะนายท่าน
เฮ้ยอันนั้น อันนั้นนะพอมี อันเนี้ยไม่มีอะไรเลย เล่นเล่นฝั่งนู้นเล่นฝั่งนู้นดีกว่าอย่าเล่นฝั่งนี้กูเห็นแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนเสื้อผ้าแบนตั้งแต่เลย
โอ้ โอ้นี่ก็ช่างเห็น
โอ้ โหตาดีจริงๆ
เขาแอบมองลอดออกมาจากประตู
เออ
เป็นไงบ้างคะนายท่าน
เฮ้ย ใส่ยาไปยังวะ
เรียบร้อยแล้ว
ใส่ไปยังใส่ไปอีกนี่
อร่อยไหมคะนายท่าน
อ่า อ่าแป๊บแป๊บนะคะนายท่านเออกูใส่แก้วนี้ ทำไม
จับมือมันด้วยอย่าให้มันล้วงกระเป๋า
แล้วตายไม่ได้เดี๋ยวอีกฉากไม่ได้ออก
ทำไมอ่ะ
เออ
เอาละฉากเดียวก็พอแล้ว
อย่างเดียวพอแล้วอ่ะ
พอแล้วมึงฉากเดียว
โอ้หิวข้าวด้วย
เดี๋ยว จัดการเลยนายท่านไป
ไป
รับตัว
หาไป
อ่ะ
ไป
ไปข้างในเลย
เฮ้ย
เออ
อาม่า
ไปเลยพาไปเลย
ฝาก
ใส่รองเท้าด้วย
ฝาก ฝากกรอบหน่อยอาม่า
ใส่รองเท้าด้วย ไป
ไปเลยจัดการคุมขังไว้เรียบร้อย การขวางคอไปแล้วค่ะนายท่านต่อไปเราสองคนก็สมกลืนดีกัน
มึงก็ผ่านไปด้วย
เบื่อข้าแล้วเหรอ
ไปเลย
นายท่านบอกท่านรักข้า
ไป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 
ข้ายอมพลีร่าง
อะไรนะ
ข้ายอมพลีร่าง
ไปไปเดี๋ยวผัวมึงหึงอีส้ม เฮ้ย
นายท่าน
เอ็งอย่าไปบอกใครนะ อีส้ม อีนี่มึงรู้ว่ากูไม่อยากเล่นนี่นะมึงก็เล่นนั่นแหละ
ทำไม ทำไมท่านไม่ทำเหมือนเมื่อคืน
เมื่อคืนกูไม่ เมื่อคืนกูไม่เคยทำกับมึง มึงไปเล่นไอ้โหน่งนู่น
เนี่ยต่อ ต่อหน้าคนท่านก็พูดแบบนี้ลับหลังท่านก็แอบมองข้า
มึงไปเลยนะมึงไปเลยนะ
ข้าไปแล้วนะ
อี อีส้ม อีเวนนี่มึงก็รู้กูเล่นไม่ได้ มึงก็เล่นอย่างนี้ เล่นนะ
ข้าไปแล้วนะนายท่าน
ไปไป เฮ้ย